ค่ะถ้าเจ้าอยากได้ตุ๊กตามีน้อยนะก็เห็นมีน้อย
นี่
อันนั้นบ่เป็นมีน้อย อันนั้นมันเอลซ่า
หาตรงยางห่อปากเนี่ย
สบายดีท่านผู้ชม
เราจะมากิน
มาส่งเลยได้ไหมล่ะ
ส้นตีนกูนี่
ผมมาส่งเนอะ
ไม่
เออก็ได้อีก
เมื่อเขาได้รอบเลยสิเอามันมา
มันด่ากูแต่หมดเจ้าเลย
มันมีคนอยู่เรื่องเรื่องไปหากินน้ำมันหาน่ะ
เพื่อนกินไปกินหมูกระทะกูไปแล้วมันมันด่ากูห่วยรูปบักคาเนี่ยกูว่ากูบ่อยากกัดคมเพงกูมึงสิจ้างให้กูกินบ่
ด่าเจิมด่า
อืมเฮ็ดอยู่พุ่น
แกให้เนี่ย
เฮ้ยตั้งเฮ็ดมาให้เองอะเนาะ
ตักบอลโลดเฮ็ดเอา
ไปดีนะพี่น้องเด้อ
หลายเฮ็ด
น้ำตั้งเฮ็ดมาให้กูนะ
ปลาหมึกกับตีนไก่เนี่ยข้าม
โอ้ยว้าวกันเลยเฮ็ดเอากัน
นี่นี่เย็นโอ้ยปวดปิ่นผิดนะ
โอ้ยแห่งขับพ่อ
มาจุดเทียนนะแม่น้อย
เอากินจนชีเบิร์ดกระซ้ำเนื่องเลยยังบ่ได้จูดเค้กอยู่
อะไรนะเอาเด้อ
มันมีมือแก้กุ้งมันครับไม่มีแก้หาย
บ่ต้องแกะหยัดเขาเป็นอะไรรถ
มงกุฎน่ะกินได้อยู่
กูยังบอกแกะยายเอ้ยน่ะ
คือบอลเสียบซ้ามันดอกอันนี้นะ
หมดตี
ฮะ
สามดอด
ใช้กับสองสี่หก
เอาเบิดเท่านี้ใช่ป่ะเขาเขาก็เลยว่าเขาให้แอบมากล่อง
ให้มาแต่จูดซำนี้หกปีก็ใส่อันละซอง
ปีหก
ปีหกดอก
หกปีหกดอก
เป็นนุสหาปีเขายังให้แค่สามดอก
เอื้อยหน่อยได้เอื้อย
กินนะ
จ้า
เอาก็นะลงนะเอาเค้กกันเนาะ
เขายังให้แค่สหาดอกหนึ่งนะ
เค้กแล้วพี่น้องเค้กสามก่อน
อ้าวบรรเลงบรรเลงค่ะ
เอาลองเพลงลองเพลง
ตบมือไหม
เอา
อ้าวนะ
เบิร์ดบ่
อ้าวทำไมลอย
ชอบไหม
Happy birthday
Happy birthday to you เอาวันเกิดคนวันนี้ to you Happy birthday
ตบมือนั่นน่ะแม่มิ้น
ตบมือ
Happy birthday Happy birthday to you
อธิษฐาน
ไปทาน
อธิษฐานปีหน้าเขาให้ได้ให้เขาให้คอยได้มีใหญ่ใหญ่กว่าเก่า
เอาเจ้าเจ้าเจ้ากระหนกมืออธิษฐานก่อน
บ่เห็นนั่งหนา
ว่าอย่างยังมาดิ
บ่ได้ได้เป่าสักลูกเทียนดับแหละตอนนั้น
เอาดับไปเลยสิ
ยัง
ยังไงไว้ไว้
ดับกัน
เอาครับนี้
ยังเอาใครนะ
อธิษฐานไหม
มีไข่มุกน้ำเนาะเป้า
เป่ารถเป่ารถ
เอาไปอ้าว
เอา
อ้าว
น้ำลายพกแต่ว่ามันกินดอกเลย
เอา
เอาเอาอย่างเงี้ย
ลูกยังว่าน้ำลาย
เก่ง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 
ปานเลยบัดนี้
ถ้ามีนะมี
ปาดแบ่งให้ก่อน
นี่นี่
มีมีดเด้อ
อ่าจับอันมงกุฎออก
ต่อยหูดังแน่
จำมงกุฎออก
ต่อยหูดัง
เอามงกุฎออก
เอามาใส่หัวเจ้าของบัดนี้
อ่า
เอามาต่อยหู
เอาใส่ใส่
ซุปใส่กระโจยนั่น
อ่าใส่กระจก
ใส่โจยบ่เปื้อน
มันบ่เปื้อน
บ่เปื้อนลูกก็ใส่กระโจยผุน
ลงลง
งามงามงามเท้าก่อน
มาขอทีขอทีตัวดังเจ้า
ตัวดังตัวดัง
ตัวดังหน่อยนึงหน่อยนึง
เอ้าเออน้อยหนึ่งข่อยเลย
แม่ต้อยให้
เออ
เออว่าเลย
มาข้างน่ะ
สองท่า
เออผู้ดังเออ
กินเจ้าบัดนี้
กินลูกกิน
เอาผูกแค่นะแม่ผูกเป็นแม่นะเว้ยผูกแค่ให้ลูกก่อน
ห่วยถูกแค่
แม่นะผูกก่อนแล้วเฮ้ย
พ่อเอออันนี้เนาะคุณแม่เนาะเออคุณยายผ่านมาผูกแค่น้อยลืมเนาะ
ตัวแทนนะคะ
หาแล้ว
ป้าเด้อ
คุณยายทางกรุงเทพ
สอดซองมันยังเห็น
งานกันกินกันพี่น้องมีน้ำเฮ้ยเฮ้ยมันงานเหมือนอะไรแน่
ให้มันกินน้ำหนก
ไปแล้ว
หมดสอ
จับ
จับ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 
โอ้ยลูก
มา
คุณยาย
พอจะผูกให้
ใหม่มากใหม่แล้วไก่ไปเดินมือเห็นมือสมมุติ
นะบ่าวเบิดแหละมาตักเอาอีกแล้วไหม
จับไปเด้อเอาจุกกวาดเอาเด้อ
ไอ้ดำ
ก่อน
เอาเลย
สู
นี่ให้ก่อนนี่ให้
ซื้อเลขก็เขาบ่ซื้อซื้อเจ็ดสองออกเจ็ดสาม
เก่าดี
สูให้กินก่อนนะกะไปพูน
สามสอง
หารายได้คืนไปแม่
อันนี้คุณยายทางกรุงเทพพาผูกแค่น้อย
อยู่ดีมีแห้งเด้อหน่อยเด้อเฮียนหนังสือให้
โอ้ยมีเงินอยู่บ่โอ้ยเงินคือ
เรียนหนังสือ
โอ้ยร้อยป้าเบิดคงมีใบกล้วยอีหลี
น้อยลงดูประเทศ
สุขภาพ
ร้อย
แข็งแรง
ไปไปผูมือได้
ป้าซื้อเลขเบิดสองร้อยก็ยังว่า
แซน
เมืองแสดง
เจ๊ซ้ายสิผูกใบควายบ่
มาทงนี่ก็บ่มี
มินนี่ว่าบ่ให้กินเค้กว่าซั่น
ไว้เที่ยงแม่
เอาป้าผูก
ใส่ยังก็แล่นโลด
ร้อยมีดนั่นผ่าผูกให้แน่เฮ้ยชื่อเลขเบิดบ่แม่นว่าอีหลี
ผูกเองแล้วมอน
ตาหนาวมึงเอ้ย
เงินซื้อเลขผัดนี้เงินถูกแค่ล้านผัดบ่
เออเนี่ยหรือใบกล้วยใบเดียวในทงนี่
ซื้อเลขเบิร์ดบ่แม่นว่า
ไอ้ดำมาผูกข้างนอก
มีเงินที่ทงสองร้อยซื้อเลขเบิดสับโอ้ยมันกองดากจัง
ตึ้งนี่ไงนี่ไง
มาเค้กนะให้หน่อยกินก่อน
น้ำน้ำมันจะบด
ลุงเพิ่นสิผูกเท่าไดพี่น้อง
นี่ตัวเอ้ยถือน้ำบ่ไหมนี่
โอ้ยบ่อันนี้ปากเค้กใหม่โอ้ยว่าจะจังได
มี
แม่นพร้อมถึงน้ำบ่มี
มีดจุ่มน้ำแล้วมีดยาวๆแหลม
สบายดีท่านอ่าสื่อมวลชนถูกต้องเพชรเด้
อ่าเท่าไรตุนอีกแล้วคืองามเท่าไรเนี่ยไปซื้อหาเจ้านี่
ขอบคุณหลวงลุงค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ข้างนอก
คุณหลายๆเด้อลุงลุง
เอาละซิมดูซิมเบิ่งมาสามก่อน
มึงยังมีใบเศร้ากูยังว่ามีใบกล้วยใบเดียวอย่างว่าในถุงนี่
ไม่โพดอีแบบนั้น
อื้อมันบ่มีเลยว่าซื้อเลขเบิด
สีเหลือง
เอากันเลย
สีเหลืองน้ำ
ยังกินหัวกระบะ
แม่นความน้องดำมาแหละผูกหน่อยโพด
มากินบักลายผู้ละสิผูกซาพันนะ
ดำเลย
เอาเด้อเอากิ๊กกุ้งหาโต
ตัวละสองพัน
จะได้แซ่บ
ตัวละสองพัน
มันแม่นว่าหาตัวนะน้องดำมันแม่นว่าเบิ่งเนื้อเบิ่งเนื้อจานนะคนร้อง
เออแซ่บมัก ดอกหาโตนะ
เรากินอะไร
สามเพิ่นว่า
ฮ้อนดี
จะได้แซ่บกว่ากันนะ
อยากกินหลงผ่าเลยนะเว้ย
เดี๋ยวให้มาอีกเนี่ย
ให้หลงป่า
มันได้มีแล้ว
อันนี้นะ
ก็เดี๋ยวเปิดแล้วมาให้
อันนี้นะคุณป้า คุณป้าทางเมืองนอก
กินก่อน
พันหนึ่ง
นี่คุณอาอยู่ในเฮือนคุณลุงอยู่ใน
เผือก
เอามาลูกอันนั้นสิจับ
โอ้กินแล้วผมปลาตาตีบักใหญ่เลย
จับลูก
ใช้มินี่ตัวของก่อยนะสองเปียง
แค่ว่าแค่สองเพียง
ของข่อยสามเจ้าว่า
เออของก่อยสองเปียงเจ้า
โอ้ยเพชรเด้
ไปใส่ยังตัวนั้นโอ้ช็อกโกแลตตัวนี้ก็น่าสิช็อกโกแลต
กินมันหน่อย
ขอยากไปซี่สม
ว่าแล้วไม่อมเห็นหรือว่าป่าดีนะโหดเด้อเฮ้ย
คุณป้าทางเมืองนอกอันนี้คุณยาย
กินหมดสามอยู่เลย
คุณยายทางกรุงเทพครับพันหา
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณคุณย่าได้ไหมลูก
เออเฮ้ยตัวนี้คือสิแซ่บเว้ยพอได้เฮ้ย
แซ่บไปตัว
ป้าก่อนป้าก่อน
ปลาเค้กก่อนลูก
เอาลูกก็ลูก
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะคุณยาย
สุปาดให้ลา
กินหมดสามก่อนนะเลย
บอกดังๆเดิม
สามสาม
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะคุณยาย
เยอะเอาหน่อยนึงก็ได้นะ
ที่ฝากเงินมา
จักรเรียบุญกง
เออ
นี่กล้องนี่
พี่ลูก
หลายเด้อ
เดี๋ยวหอมๆเลย
วันเกิดหนูน้อยค่ะ
ทุกคนเนาะ
วันเกิดหนูหน่อยค่ะ
ปากมาผูก
แล้วก็ขอบคุณป้าทั้งเมืองนอกน้ำค่ะ
แล้วก็ขอบคุณป้าทั้งเมืองนอกนะคะ
อืม
เบิดทุกคน
และทุกคน
อยู่ดีมีแห้ง
อยู่ดีมีแห้ง
ดัง
ร่ำรวยค่ะ
ร่ำรวยค่ะ
ๆโอ้
อายุมันวันเยอะค่ะ
หนูคนยินค่ะ
ดอกงามตีหรือจักแม่นยัง
เจ้ากะ
เกินเลยอันนี้
บ่บ่ว่า
จับลูก
เนี่ยกับซอยแม่
พันห้าร้อยบาทที่หายพายปะนี่
เฮ้ย
ร้อยจะหายไป
ลงคันเนาะ
ดูกูเค้กเต็มตาหมดเลย
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยบาทนี่ยันหอบเมื่อน้ำพออยู่
ร้อยสิเมื่อนอนใช้มือแรงนะ
กูฮอด
บ่ล่ะ
จอชินอนนี่สองคืนได้จะหากระดานอนคืนเดียวนึง
คันนอนคันนอนละเงินน่ะมาจิ้งร้อยนะฮะคันเมื่อพุ่นน่ะแม่น
บ่ใครอิ่มหรือบ่
พี่น้อง
ขอลูกอ่อน
ตัวไปกินก็พี่น้องเลยครับกระดาษ
กินบ้า
แม่
อ้าวจับคันก่อนอย่าเผากิน
โอ้ย
ใส่แดกเอาอันเป๊ปซี่ให้กูหน่อย
ก่อนจะทำสาม
งามคมก่อน
สู้กล้องกูก็สิตั้งอยู่นี่แหละกูก็สิเบิ่งว่า
อ้าวอันนี้บ่
กูได้สิปลูกหน่อยปลูกลาย
แกกินครึ่งหนึง
ป้าว่าผูกไล่ไปได้เกาะ
เพราะว่าผูกใบสีแดงดอกเพราะว่าบ่มีใบสีม่วง
บสมสีแตกนะซูสามคนสี่หาคน
ซื้อ
เอาเอฟซีมาให้กู
กินเพื่อนเนาะ
ผูกมาเบิดเฮือน
โอ้ยมีห่ออีกเด้อค่ะมันเรือหาบ่ไอ้ดำนี่คือบุกวาดข้าวบัดนี้
เราก็จะผูกน้อง
ไปยังเฮาเฮาบ่ได้มีเงินมา
เอาเฮาบ่น่ะเดี๋ยวเฮามาสามคนนะผูกใบหนึ่ง
เขาเองผูกบ่มีอันถือเงินมาตัวเอง
ขอบคุณป้าทางกรุงเทพหลายๆด้วยครับด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่เอครับทางเมืองนอกที่ฝากเงินมา
สามมือนั่งกับแก่แล้วพี่น้องพาแค้น
อ่า
อ่าอยู่ดีมีแฮง
ของขวัญวันเกิดหลานเนาะ
ดำมึงเห็นได้
ข่อยเว่ากันอย่าเที่ยง
แล้วก็ขอบพระคุณเบิร์ดทุกคนนั่นแหละ
มื้อแน่
หรือว่าสีมีโอนมาที่ร้านก็ยังบ่ยังบ่ฮู้เด้อตัวนี้เพราะว่าเฮาบ่ได้เปิดเน็ต
ยังอีกเหรอ
โอ้
พากระติกระเก็บเขาจอกมันก็หิวออกกัน
หืม
กินเหมือน
ยังกินไม่ได้เบิ่งไข่
ไปเด้อลูกหลาเอ้ย
ชน
สาธุ
อยู่ดีไม่แห้งบ่สุขุสุขคนเด้อโหน้องเพิ่นก็เป็นเท่าไดโต
น้อยน้อยลุงกินน้อยมาผูกแขนให้ข่อย
นั่งอยู่เพื่อนอยู่ไรหัวอยู่หน้าหน้าอยู่
ลูกกินหน่อยว่ากุ้งบ่ทันได้เบิด
ข้อยบ่ได้อิ่ม
ไวๆค่ะ บอกลุงกินหน่อยไว
เอาป้า
ๆเร็ว
อันนี้คือเมื่อฝากกระทิน เด้อมินป้าเสียเมื่อฝากเอื้อกระทินเลยเด้อ
ๆเออมันคือบ่มา
เนาะสมัครทะเล
ไม่ใช่ตังค์ไปผากไอ้วินน่ะ
สติ้งปลาแน่
แคนด้วยนะครับ
เอาตัวไหน
ๆชีพู
ชีพูช็อกโกแลต
ไปเอาเอาสีนี้เอือบ่
อันนี้เป็น
จะกินยำซะก่อนนะจะไปกินข้าว
เอาที่ผู้บ่ดำ
ยกมาคันเอาไว้
เอาคันมาให้เข็มลูกงบมาหนึ่ง
เออใบหาหมื่นพี่น้อง
อะไรไม่นี่มีแห้ง
มาเฮียงกูนะ
หอบพก
เจ้าน้ำได้
ก็ได้นะยายนี่ก็ได้
แป๊บเดียวพี่น้องเอ้ยหกปีแล้ว
เนาะเฮ้ยแป๊บเดียวคือว่า
ดูไปโรงเรียนวันนี้
อืม
หกปียังไม่ได้เข้าโรงเรียนอยู่
อีร้อยสิเขาป้ออะไรปีนี้
ได้เขียนตัวกอตัวคอไปแล้ว
ป้อหนึ่ง
เอาเสียเมียนนะ
มือให้น้องบ่
เอ้ยนักเงินแล้วบะนี้
เก็บเงินเงิน
เฮาบ่ผูกดอกเฮามือ
ไป
ร้อยร้อย
พี่น้อยบ่ทันผูกยัง
ร้อยร้อยไปล้างของน้ำปะ
ยังอยู่สอง
ส่วนน้องไม่หนีไปล้าง
เอาไว้ให้ลุงหนึ่งเซนหนึ่ง
เบอร์เอ้ยเห็ดละผูกกันเบิดเด้อเบอร์
อิหยังเงินสิไปผูกแค่ร้านตอนสิมาเอาน้ำกู
พี่น้องเอ้ยไม่ได้เศร้าค่ะนางวะ
มันเกี่ยวอะไรกันวะ
ร้อยยังมาพอ
ไปเซ่
เอาผูกให้ลูกก็ได้ไหมเฮ้ย
หุ่นไปผูกกู
เอาผูกมัน
มาพายนะผูกมันเบิด
ผมเบิร์ดยังซ้อนสามเจ็ดนะคะ
เขาจะไปผูกให้แต่ว่าเฮาบ่บ่ได้ถึงเงินมานำ
เออมาผูกรถ
เอาอีกแล้ว
ลูกอีหาเถื่อก็ได้
ไข่เกือบง่ายเลย
อืมหูนุ่มหมดแดงซูกุ่นเลย
มาอยากมาผูกให้แน่
มันจังจีน ลูกไอ้น่ะจะลูกไอ้น่ะจะก็นุ้ยคืออีร้อย
อืมมาไปก็ว่าบ่เป็นดอก
อืม
ปากก็อุ้มปาก
บ่ปากเราอยู่ในปากนี่เลย
อะไรทิ้งกันมาเด้อ
ใช่ใช่ตักให้ช่วย
ผมไปยังไม่นี่
เบิดระบ่ยำนะ
ติดนี่ไว้ว่าเจอกัน
ขนาดนั้นก็ซ้ำมันน่ะ
เอาทงยางมาตักเอาล่ะ
เอาตัวนี้ดีบ่วะ
ก็ได้ว่ายาแหละ
กินซะก่อน
เอาหน่อยลุงกินหน่อยนี้บ่านี่
สองบ่
หึสารหาลุงกินหน่อยก่อนเอามันไปใส่
เอาละเอามาให้น้อง
ไปสามี
เป็นคนเอ็ม
บ่ได้อย่าไปอีก
เดี๋ยวเอาเมียนนี่ก็ได้นี่
นั่งลงเจ็บๆเลยนะบาด
ผู้ได้กินกุ้งแล้วมันเห็นเท่านี้วะ
ไปนี่นะ
อ้าจะมาอันนั้นเท่
เออเปิด
หนาวมือโฆษณานะ
เอามาทำแหละ
โอ้ยบ่มีบอลนั่งคุณอาคุณอาเนาะบ่มีบอลนั่ง
จานพอแล้วมึงนะ
อืม
กินกับเดียวจานเดียวกัน
ตั้งนั่ง
โอ้ยกูกินตีนไก่ช่องอันจานตัวนี้
เอาตังมากิน
เห็นบ่
เอา
นี่จานตังจ้ะน้อง
โทรศัพท์กูก็
มื่นเช้าให้พอได้มาลาดเอามาโรงเรียนบอกพอได้ไหม
อะไรพออ่อนว่าอยากกินกุ้งนะอิ่มแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เอาแล้วไม่เงินมันกูเขียนมัน
บ่มีเรือ
อ้าวเวลาช้ามือจะก็ออก
เหลืออยู่ดอก
เออลุงกินหน่อยไม่ยังสิพกจ้ะเมื่อรถเมื่อรถก็สิเนี่ยก็สิเอาเองดอก
ว้ายจุกโจกหน้ามึง
อยู่ไกลแท้ไม่ถูกกัน
จะแม่งซ่าเนาะ
เดี๋ยวลุงกินหน่อยมาเลยร้อย
ย่านแต่บ่ได้กินเด้
นะ
ตักล่นตักเรือโอ้ย
นี่นี่ให้คอยเด้อเมน
ตัวได้
เด้อเขาจะเอาของของใหม่คอยเด้อ
มึงบ่ติดกุ้ง
มาคอยสิผูกแขนให้
ไอ้บ่วงมันน่ะ
เสียง
คอยสิมานอนบ้านปากมอมานี่
โอ้ไอ้กินลุงกินหน่อยจะได้ร้อยจับขันลูกมือหนุกมือขึ้นน้ำหนุกมือขึ้นน้ำลูกใส่ได้
ตัวคำเนี้ยบ่อยากนั่งใกล้
กูถ่ายคลิปดำเขาถ่ายคลิปเขาแค่เอาไปถ่าย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่จน
เกมมันก็เบิดแล้วเบิด
ร่ำรวย
บ่ได้บ่ได้เล่นเกมนะ
เรียนเก่งๆเด้อเมียน
มือยังไง
อย่าดื้ออย่าชนห้ามเถียง
เอ้ย ครับ
โอ้ยเลี้ยง
สอง
ไม่ไม่ที่ปลูกมันเบิดมั้ย
จะกินอันนี้แหละ
เอาไว้ลุงเซนหนึ่ง
กินแล้ว
ไปลุงอีกแสนหนึ่งบ่
เดี๋ยวลุงจะไปปลูกให้
เจ้าน่ะมียังมากอกเจ้าอีกเคอเฮาเอาอ่ะสิ
มึงว่ามึงว่ามึงหีกมึงเนาะ
เจ็บ
มือปากกู
เว้ย
อืมแอดแอดอยู่มากันหน่อยอะ
มาไปยัง
เก็บเงินจับโอ้ยทำไป
เด้ดูดิขวนี่นะสิใส่
โอ้ยเอาไปเอาไปเฮงโตฮะ
ไม่คงเฮา
บักบอดน้องมาดีนะ
บ่เอาออกบ่เอาออก
บักดำเขากินกระดอดให้กุ้งนะ
หาโต๊ะเถอะวะว่าจนว่าสิเต็มถ้วยจน
กระเป๋าชิ้น
เฮาก็ได้กินตัวเดียวแล้วเฮาไปถ่ายคลิป
ดูไปกินไกลๆกูหน่อยดูโอ๊ย
โดยโดย
มานั่งกินในหลังกูนี่
ยัง
มึงดูถามหาเงินไอ้ก่อยใส่น้ำเด้อ
บ่ได้ให้ใช้น้ำแล้วตัว
ควาย
ตัวก็กินเค้ก
หมูได้
ไว้สิไปให้ใช้นะ
บ่มีพอกุ้งเลย
เค้กมันยังมาปาดไปอยู่บ่มามามาลุงสิบหกค่ะนี่
เอาคนละโตนี่นะนี่สามคน
เอากระเดี๋ยวมีจานใช่
ให้ยากมาปานนั่นเหรอเด้อเค้ก
โอ้ยหายกว่าลงไปกวาดพี่หายกว่านี้หายกว่านี้หายกว่านี้
ทางไผดำ
เอาดีกว่า
น้องซิตี้
ไป
นี่มีแล้ว
แขนใส่กวนมากคนแขนขวาแขนอยู่เอ้ย
จับเอาลูกเลย
ทูเอาก็ได้
แต่อยู่ดีมีแห้งเลยค่ะ ใส่มันได้ค่ะ อย่าขี่ข้า
โดย
โรงเรียนมือเด้อค่ะ
ไม่ได้ผูกใส่เงินค่ะเพอทุกวันมันกระสูบกูอยู่แล้วหีเขียว มันเยื่อมันเยื่อลูก
จ้าถูกอันลูก
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะป้าลุง
นี่นี่
ขอบคุณหลายๆเลยค่ะป้าลุงมาที่
ว้าวก่อนนี่ขอบคุณป้าลุงก่อนนะโดย
เออเออเออน้ำพี่ก็มี
ดำเหมย
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะป้าลุง
นี่ลูกเรียกมันก็
ขอบคุณหลายๆเลยค่ะป้าลุง
ยังอีก
สดกินมันอย่างแซ่บ
เบอร์โทรนะ
ขอให้อยู่ดีมีแห้งเลยค่ะ
ให้อยู่ดีมีแห้งเลยค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
หลับรวยร่ำรวย
บ่เจ็บบ่จน
บ่เจ็บบ่จน
ตัดไปอีโนกดปึบไปเลย.